วัสดีครับ ผมนายนราธิป แห่งการ รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง จะมานำเสนอ Mini Project การเก็บข้อมูลจากเซนเซอร์ MATLAB Mobile โดยหัวข้อที่จะทำคือการประมาณจำนวนก้าวในการวิ่งโดยใช้โปรแกรม MATLAB ครับ เริ่มมาที่รูปแบบการทดลองครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลการวิ่งเป็นระยะเวลา สอง นาที โดยค่อยๆเพิ่มความเร็วของลู่วิ่งครับ เป็น หก แปด สิบ แล้วก็ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกๆ สามสิบ วินาทีครับ รวมเป็นระยะเวลา สอง นาทีครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการบันทึกข้อมูลจากเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย ซึ่งในแอปก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายเซ็นเซอร์ครับ แต่ผมจะทำการเก็บข้อมูล เก็บแค่ข้อมูลความเร่งมาใช้เพียงอย่างเดียวครับ จากนั้นก็ทำการ Import ข้อมูลที่บันทึกไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มาดูในส่วนของอัลกอริทึมหรือตัวโค้ดที่ใช้กันครับ โดยโค้ดส่วนแรกนะครับ ก็จะแสดงค่าความเร่งในแกน x y z ตามเวลาที่ได้จากการทดลองครับ เราก็จะได้ภาพนี้ออกมาครับ ก็จะเห็นว่าช่วงต้นๆนะครับมี amplitude ที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับความเร็วเริ่มที่เริ่มคือ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่ปรับเพิ่มไปครับ ต่อมาในโซดในโค้ดส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการใช้เงื่อนไขในการตรวจสอบชนิดข้อมูลของ timestamp แล้วก็แปลงให้กลายเป็นเวกเตอร์เวลาครับ ถ้าเป็น date time ครับจะเปลี่ยนเป็นเวลาแบบวินาทีโดยอ้างอิงจากเวลาจุดแรกที่เริ่มการบันทึก ถ้าเป็นตัวเลขมิลลิวินาที จะถูกลบด้วยค่าสูงสุดแล้วหารด้วย พัน เพื่อแปลงเป็นวินาทีครับทำให้ได้แกนเวลาที่เริ่มต้นจาก ศูนย์ วินาที แล้วก็ต่อมาครับ ก็จะหาขนาดของทั้ง สาม แกนนะครับ แล้วก็จะได้ภาพตามกราฟนี้ออกมาครับ กราฟเป็นกราฟ magnitude นะครับ จะพบว่ารูปแบบสัญญาณมีลักษณะเป็นคลื่นตามจังหวะการลงน้ำหนักเท้า ความถี่จะมากขึ้นตามความเร็วที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของโค้ดส่วนต่อมาครับ โค้ดส่วนที่สาม เป็นการลบค่าเฉลี่ยครับ ในส่วนนี้ก็จะช่วยลดผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อสัญญาณ และทำให้ค่าเฉลี่ยของสัญญาณอยู่ใกล้ศูนย์นะครับ แล้วก็นี่คือกราฟที่ได้ครับ เรามาดูในส่วนต่อมาครับ ก็ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นการใช้ Band Pass Filter ครับ เข้ามาช่วยในการตัดสัญญาณความถี่ครับ ก็จะใช้ช่วงความถี่ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า เฮิรตซ์นะครับ ก็จะมาช่วยในการตัดสัญญาณความถี่ต่ำจากการเอียงเครื่องนะครับ หรืออาจจะเป็นความถี่สูงที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของการลงน้ำหนักเท้าครับทำให้เหลือเฉพาะองค์ประกอบความถี่ที่เกี่ยวข้องกับการก้าวเท่านั้น แล้วก็ช่วยให้การ detect peak นั้นง่ายขึ้นครับ แล้วก็ฟังก์ชันในส่วนนี้ครับก็จะมีฟังก์ชัน Butter ครับอ่าก็จะใช้เพื่อช่วยออกแบบตัวกรอง Butterworth แบบดิจิตอลครับ เพื่อคัดเลือกสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับจังหวะก้าวเท่านั้น ฟังก์ชันต่อมาฟังก์ชัน Fill ครับ เพื่อกรองสัญญาณแบบไปกลับ ป้องกัน phase shift แล้วก็คงสภาพรูปรูปร่างคลื่นเอาไว้ครับ แล้วก็นี่คือกราฟที่ได้ครับ ก็จะเห็นว่าสัญญาณหลังกรองครับมีลักษณะเป็นคาบที่ชัดเจนนะครับ noise ที่เกิดขึ้นก็ลดลง ก็ส่วนโค้ดส่วนสุดท้ายครับ ก็จะเป็นส่วนที่จะใช้ในการ detect peak ครับ เพื่อแปลงผลออกมาเป็นจำนวนก้าว โดยใช้ฟังก์ชัน find peak ของโปรแกรม MATLAB เพื่อค้นหาจุดสูงสุดของสัญญาณความเร่งที่ผ่านการกรองแล้ว โดยกำหนดเงื่อนไขก็คือ min peak height นะครับ ก็คือเพื่อคัดเฉพาะยอดที่สูง min step time นะครับ คือความถี่การก้าว min peak distance นะครับ ก็คือเพื่อบังคับให้ระยะห่างระหว่างยอด สอง จุดอย่างน้อยครับ ต้องเท่ากับความถี่การก้าว แล้วก็ min peak prominence นะครับ เพื่อคัดเลือกเฉพาะยอดที่มีความโดดเด่นเมื่อเทียบกับยอดข้างๆ จากนั้นก็จะได้กราฟนี้ออกมาครับก็ตัวอัลกอริทึมครับจะทำการนับจำนวนตำแหน่งของ peak ที่ตรวจพบนะครับ ก็จะเป็นจำนวน ก้าว ครับ ก็จะได้จำนวน เก้า ดังนี้ครับสามร้อยยี่สิบหก ก้าวครับ แล้วก็เมื่อได้จำนวน ก้าว ออกมาแล้วครับ ก็สามารถนำมาหาค่า cadence นะครับ หรือความถี่การก้าวเฉลี่ยต่อได้ครับ โดยทำการคำนวณระยะเวลารวมของการทดลองจากความต่างของเวลาจุดแรกกับจุดสุดท้ายของข้อมูลครับ ก็เราก็จะได้อ่าร้อยห้าสิบสาม ก้าวต่อนาที แล้วก็ในระยะเวลา ร้อย ระยะเวลารวมทั้งหมด ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า วินาที จะได้จำนวน สามร้อยยี่สิบหก ก้าวครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ